ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงวิชาลูกเสือกศนนะคะ เป็นวิชาเลือกวิชาหนึ่งนะคะ วิชาลูกเสือกศน สคหนึ่งสองศูนย์สองห้านะคะ วันนี้ครูจะมาพูดในเรื่อง อ่า การลูกเสือไทยนะคะ ในระดับประถมศึกษานะคะ อ่า ก่อนอื่นครูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูธีรพรพรหมแสงใส ชื่อเล่นว่าครูออฟนะคะ ค่ะ ประวัติลูกเสือไทยของเรานะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระชนมายุได้ สิบสาม พรรษานะคะ ได้ไปศึกษาณประเทศอังกฤษนะคะ ระหว่างที่ท่านกำลังทรงศึกษาอยู่นั้น ได้ทรงทราบเรื่องการสู้รบเพื่อรักษาเมืองมาฟิคิงนะคะ ของลอร์ดเบเดนโพแอลนะคะ ซึ่งได้ ซึ่งได้ตั้งกองทหารเด็กเป็นหน่วยสอดแนม ช่วยในการรบนะคะ กับพวก เอ่อ บัว จนประสบผลสำเร็จ และได้ตั้งกองลูกเสือขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ ที่ประเทศอังกฤษ ใน ในพุทธศักราช สองสี่ห้าศูนย์ นะคะ จากนั้นเมื่อพระองค์เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ได้ทรงจัดตั้งกองเสือป่าขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองสี่ห้าสี่ นะคะ มีจุดประสงค์เพื่อฝึกหัดให้ข้าราชการและพลเรือนได้รู้วิชาทหาร เพื่อเป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเรานะคะ แล้วก็ทำให้รู้จักระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อจากนั้นอีกสองเดือน ท่านก็ได้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองสี่ห้าสี่ นะคะ ด้วยทรงมีพระราชปรารภว่าเมื่อฝึกผู้ใหญ่เป็นเสือป่า เพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือชาติบ้านเมืองแล้ว เห็นควรที่จะมีการฝึกเด็กชายประถมวัยให้มีความรู้ทางเสือป่าด้วยนะคะ เมื่อเติบโตขึ้นจะได้รู้จักหน้าที่และประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและบ้านเมืองนะคะ ความเป็นมาของลูกเสือไทยอาจแบ่งเป็นห้ายุคดังนี้นะคะ ยุคที่หนึ่งนะคะ ยุคก่อตั้ง ก่อตั้งพศสองสี่ห้าสี่ถึงสองสี่หกแปดนะคะ ยุคที่หนึ่ง รวมสิบสี่ปีอยู่ในรัชกาลที่หกนะคะ มายุคที่สอง ยุคส่งเสริม เริ่มพศสองสี่หกแปด ถึงสองสี่แปดสองนะคะ อยู่ในรัชกาลที่เจ็ดนะคะ จนถึงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ยุคนี้แบ่งออกเป็นสองตอน ต่อไปยุคที่สามนะคะ ยุคที่สาม ยุคประคับประคอง ค่ะ ยุคประคับประคอง พศสองสี่แปดสามนะคะ เริ่มต้นจนถึงพศ สองสี่แปดเก้านะคะ ยุคนี้ไม่นานค่ะ ระยะเวลานี้ลูกเสือซบเซาลงมากนะคะ เนื่องจากอยู่ในภาวะสงครามนะคะ อ่า อ่า ต่อไปยุคที่สี่นะคะ อ่า ยุคที่สี่ก็ เจริญมาหน่อยนะคะ ยุคก้าวหน้า ในพศสองสี่แปดเก้านะคะ จนถึงสองห้าหนึ่งสี่ เริ่มต้นสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ องค์รัชกาลที่เก้านะคะ ยุคสุดท้ายนะคะ ยุคประชาชน เริ่มต้นจากพศสองห้าหนึ่งสี่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจาก ปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เป็นปีที่มีการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ลูกเสือชาวบ้าน อ่า ต่อไปนะคะ อ่า โครงสร้างนะคะ ครูจะพูดถึงโครงสร้างนะคะ โครงสร้าง การบริหารงานคณะลูกเสือแห่งชาตินะคะ บริหารยังไงนะคะ คณะลูกเสือแห่งชาติ ก็จะมี พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขคณะลูกเสือแห่งชาตินะคะ ต่อมาก็จะเป็นสภาลูกเสือแห่งชาตินะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ สภานายก สภาลูกเสือแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีตัวตำแหน่ง ก็จะมีคณะกรรมการทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นประธาน แล้วก็จะตามสายงานลงมา ดัง ดัง ดังโครงสร้างที่ครูให้ดูดังต่อไปนี้นะคะ ดูตามโครงสร้างกันเลย กองลูกเสือ กลุ่มลูกเสือโรงเรียนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อไป โดยย่อนะคะ แผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานลูกเสือนะคะ แผนภูมิโครงสร้างการบริหารลูกเสือ แห่งชาตินะคะ แล้วก็โดยย่อๆนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ สภาลูกเสือไทยก็จะมีนายกเป็นสภานายก รองนายกรัฐมนตรีเป็นอุปนาอุปนายก คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาตินะคะ คณะกรรมการ ลูกเสือจังหวัดนะคะ คณะกรรมการลูกเสือจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานลูกเสือจังหวัดนะคะ คณะ ลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะคะ จะเป็นประธานนะคะ ต่อไป ค่ะ ครูก็ขอจบ การสอนในเรื่อง ในเรื่อง การลูกเสือไทยเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่า เราจะ ถึงเรื่องอะไรกันนะคะ สวัสดีค่ะ